สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อยู่กับเราช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ กำลังปัดดินออกให้ลูกชายนะคะ ลูกชายขุนเงิน เตรียมเข้าทัวร์ในหมู่บ้านนะคะ ไหนลุกขึ้นดูหน่อยสิ ดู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 เขาเล่น มีความสุขค่ะ น้องขุนมีความสุข คุณพ่อปัดดินออกให้ ขุนก็ปัดดินนะคะ
เอา นี่นี่
ปัดดินออกแล้วก็จะไปอาบน้ำ อืด
เอานี่ครับ
ลุกขึ้นมาแล้วค่ะ
เอา นี่นี่นี่ เอานอนลง เอา
จะนอนได้ยังไงพ่อก็คนรีบ
นี่
วัยรุ่นใจร้อนเนาะ อยากเข้าในหมู่บ้านเนาะ
เอานี่
พ่อชักช้าเองเนาะ
เอา ถอย เอา
เดี๋ยวเอาโซ่ออกก่อนนะคะ พาไปอาบน้ำที่ไหนควานรัก
ฝายครับ
ไปอาบอยู่ฝาย
ครับ
มีฝายน้ำล้นอยู่ใกล้ๆนะคะ ครั้งแรก ควานรักก็บอกว่าจะ เอาไปล้างรถ แต่ว่าไปดูแล้วล้างไม่ได้ ลงไม่ได้ รถลงไม่ได้
ไม่ได้ครับ นี่ครับเดินไปตรงนี้ครับนี่
ไปไปกันเลย เดี๋ยวจะพาไปค่อยๆเดินไปค่ะ หืม
แตนลุ่มสกำเลยครับ
มีแตนเหรอคะ
เดินมาได้ต้นไม้แตนลุ่มสกำ
ควานกิ่งบอกว่ามีแตน
แม่ง เออดีนะเห็นไหมจิบเร็วเออปุ๊บเรามึงลุกหัวแม่งเลยเต็มเลย
ต้องระวังนะคะ
มามา มามา
เด้อระวังเด้ออย่าไปกลัวเด้อ
มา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 
ทำได้ไปแม่นนิดๆไปได้อยู่
ค่ะน้องขุนบอกว่าอยู่บนกิ่งไม้ ถ้าเกิดว่าน้องขุนไปคว้าเอามานะคะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งทั้งควานรักควานหญิงนะคะ
มามามา
เดี๋ยวไปใต้
แดด แดดแต่ว่าไม่ร้อน ลมเย็นสบายค่ะ ไปไปไปอาบน้ำสุดรอ เดินไปแล้ว ดูนะคะ กว่าจะเดินไปถึงคุณพ่อไปถึงไกลแล้ว คุณลูกยังเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ขอชิมสักหน่อยพ่อ ขอชิมสักหน่อย อ่า เอาไม่ได้นะคะ พ่อรัก อ่า ได้แล้ว ได้แล้วก็ไปต่อค่ะ ดูดูดูเขาเดินค่ะ ไปสิคะ นี่นะคะ ฝายน้ำล้น จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ รถก็จอดอยู่ฝั่งนี้นะคะ วันนี้เราน่าจะเข้าบ้านเดียวแล้วก็ค่อย ค่อยออกมานะคะ
ยิงอยู่ข้างบนด้วยนะครับ
ลูกชายอาบน้ำ อ้าว <laughs> ก่อนจะกินน้ำขอฉี่ก่อนนะพ่อ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ แน่แน่ <laughs> อยากลงนะคะ อยากลงน้ำ อ่าไปด้วยกินไปด้วยเล่นไปด้วยค่ะ ดูดูดูทำ อืม ระวังลื่นเด้อ ควานรักเด้อ
ถอยถอย ถอยมาถอยมา ถอย นี่นี่นี่มามา
อืม เล่นอีกแล้ว ควานรัก
เอา นี่ ตักโบสูง ตัก
จักรจีนะคะ บางทีควานรัก ใช้แปรงถูเขาก็จักรจี
มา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 ถอย
เป็นไงน้องขุนมันเป็นยังไง
ถอยถอย ถอยผลมาถอยมา
หน้านี้เดี๋ยวก็ทั้งเขียวทั้งแดงไม่รู้ไปถูต้นไม้ถูอะไรนะคะน้องขุน อืม อาบเองพ่อขุนอาบเองก็ได้
มามามา
อ่าอ่า <laughs> ดูเล่นน้ำ ถูกใจเด็กชายขุนเงิน ดีใจค่ะ เห็นเขาเล่นน้ำเขามีความสุขเราก็มีความสุขนะคะ อ่า
มาถอยมา มา มานี่มา มา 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 นี่ลง มา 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 มา
<laughs> ลงได้ไหมพ่อ คุณลงไปได้ไหม
เอานี่เอา
ก็ขอบพระคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงิน แล้วก็ช่องใหญ่นะคะ ช่องสีดอขุนเงินนะคะ แล้วก็มีทางเพจ เพจ เฟซบุ๊ก สีดอขุนเงินและเพื่อนช้างค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ